การเกิดมานี่ว่ายากแล้วนะ แต่การมีชีวิตอยู่ไปวันๆเนี่ย บอกเลยว่าบางทีมันโคตรยากยิ่งกว่า โดยเฉพาะตอนที่ต้องตื่นเช้าไปทำงาน จ่ายบิลค่าไฟที่แพงขึ้นทุกวัน แล้วทำตัวเป็นปกติสุข ทั้งที่ในใจมันกรีดร้องถามว่าเฮ้ย เรามีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรกันแน่วะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose อยู่ไปทำไม ถามจริงเด้พื้นที่ที่เราจะมาชวนกันขุดคุย แซะแซวและบางทีก็แค่นั่งถอนหายใจไปพร้อมๆกัน เพราะบางทีนะ การมีใครสักคนที่เข้าใจว่าชีวิตมันไม่ได้มีแต่ความสุขเหมือนใน IG ก็เพียงพอแล้วที่จะมีแรงลากสังขารตัวเองไปทำงานในวันพรุ่งนี้ ว่ากันว่าชีวิตคือของขวัญ แต่บางทีก็รู้สึกเหมือนได้ของขวัญจับสลากที่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดี ชีวิตวนลูปไปวันๆทำหน้าที่ที่สังคมบอกว่าต้องทำแล้วกลับบ้านมาไถฟีดจนหลับไป เคยมีจังหวะที่หัวใจมันแอบกระซิบถามไหมว่า สรุปแล้วกูเกิดมาเพื่อจุดจุดจุดแค่เนี้ย ถึงคำถามใหญ่ๆในชีวิต บางทีก็ไม่มีใครกล้าถาม หรือถ้าถามไปก็ไม่มีใครตอบ เพราะบางทีการได้ระบายว่าชีวิตมันก็แค่อีกวันที่ต้องผ่านไป ก็ช่วยให้เรามีแรงก้าวเดินต่อไปแบบงงๆ เรามาเริ่มต้นเข้าใจชีวิตกันที่ข้อหนึ่ง ข้อที่หนึ่งชีวิตเนี้ยเพื่อใคร หรือแค่เพื่อรอวันศุกร์เคยไหมครับที่ตื่นลืมตาขึ้นมาในเช้าวันจันทร์อันแสนสดใส วงเล็บด้วยนะประชด และรู้สึกว่าชีวิตมันเป็นแค่การวนลูปซ้ำๆที่ถูกเขียนโปรแกรมไว้เป๊ะๆเมื่อทำงานที่รัก เจอเพื่อนร่วมงานที่ดีบางคนนะดื่มกาแฟแก้วเดิมที่แพงขึ้นทุกวัน จ่ายบิลที่ผุดขึ้นมาราวกับดอกเห็ดหน้าฝน แล้วก็กลับมานั่งสไลด์หน้าจอมือถือ ไปเรื่อยๆ ดูชีวิตคนอื่นที่ดูดีดีราวกับหลุดออกมาจากซีรีส์เกาหลี แล้วก็หลับไปเพื่อตื่นมาเจอวงจรเดิมๆอีกครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่งอยู่ๆความคิดมันก็แวบขึ้นมาในหัว แบบไม่ทันได้ตั้งตัว จู่โจมเข้ามาตอนที่เรากำลังใจลอยๆ หรือตอนที่กำลังนั่งมองเพดานว่างเปล่า แล้วมันก็กระซิบถามดังๆว่า นี่กูมีชีวิตอยู่ไปเพื่อใครกันแน่นะหรือเพื่ออะไรกันแน่ เพื่อบอสที่บ่นได้ทุกวัน เพื่อเมียที่อยากได้กระเป๋าใบใหญ่ หรือจริงๆแล้ว หรือเพื่อแค่รอให้ถึงวันศุกร์แล้วก็วันหยุดที่จะผ่านไปเร็ว ราวกับติดจรวดให้มันจบๆไปให้ตายเถอะคำถามเหล่านี้มันผุดขึ้นมาบ่อยแค่ไหนในหัวคุณ ตอนที่คุณกำลังขับรถติดแงกอยู่บนท้องถนน ตอนที่คุณนั่งอยู่คนเดียวในห้องเงียบๆยามค่ำคืน หรือตอนที่คุณเพิ่งโดนบิลเรียกเก็บเงินค่าอะไรไม่รู้มาจนแทบจะลงไปกองกับพื้น แล้วถ้าวันหนึ่งเราพยายามค้นหาคำตอบของคำถามโคตรใหญ่ในชีวิตอย่างชีวิตนี้เพื่อใคร หรือเพื่ออะไรที่คนส่วนใหญ่มักจะบอกว่าต้องมีคำตอบนะ แต่สุดท้ายมันดันหาไม่เจอจริงๆ เรายังจะอยู่ต่อไปได้ไหม หรือเราควรจะยอมแพ้ไปเลยดีกว่า นี่แหละครับคือคำถามที่ใหญ่เบิ้มที่เราจะมาขุดคุย แซะแซวและที่สำคัญที่สุดคือหาทางอยู่รอดไปพร้อมกัน เพราะบางทีการได้แค่ระบายออกไป ก็ดีกว่าเก็บไว้คนเดียวจนมันระเบิด ข้อที่ 2 เมื่อใจล้าแต่โลกยังไม่หยุดเดิน และกูจะเดินต่อยังไงวะ เคยไหมครับที่รู้สึกเหมือนแบตเตอรี่ในชีวิตมันลดฮวบฮาบจนเหลือ 1% แถมยังไม่มีปลั๊กให้ชาร์จเลย บางวันตื่นมาก็รู้สึกว่านี่คือการลากสังขารตัวเองให้ตื่น โลกภายนอกก็ยังหมุนติ้วติ้วผู้คนก็ยังวุ่นวายไปตามจังหวะชีวิตของตัวเอง แต่เรานี่สิ แค่อยากจะขอหยุดพักหายใจสักแป๊บ หรือบางทีก็แค่อยากจะหายตัวไปจากโลกใบนี้สักพักให้มันจบๆไป แต่ไม่ใช่ว่าไม่สู้หรือเราขี้เกียจนะ แต่มันคือความเหนื่อยล้าที่กัดกินไปถึงข้างใน บางทีก็เหนื่อยจนไม่รู้จะระบายกับใคร เพราะพูดอะไรไป คนอื่นก็อาจจะมองว่าแกคิดมากไปหรือเปล่า หรือแค่นี้เองสู้ๆดิ ให้ตายเถอะคำว่าสู้ๆ บางทีมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ มันกลับยิ่งทำให้รู้สึกว่ากูต้องฝืนขนาดนั้นเลยเหรอวะ เสียงจากคนที่กำลังเหนื่อย แต่ยังต้องฝืน มันเป็นยังไงน่ะเหรอครับ มันก็ประมาณว่าตื่นเช้ามาก็ต้องยิ้มสู้กับทุกครั้ง ที่ใจมันอยากจะร้องไห้ ทำงานที่กองท่วมหัวแบบไร้วิญญาณ ต้องตอบคำถามเดิมๆ ซ้ำไปซ้ำมา และแกล้งเป็นว่าฉันโอเค ทั้งที่ความจริงคือ ฉันไม่โอเคเลยเว้ย แล้วในวันที่ใจมันล้าจนอยากจะหายไปจากโลกเนี้ย เรามีวิธีประคองตัวเอง ให้รอดไปในแต่ละวันได้ยังไงกันบ้าง ไม่ใช่แค่มีความสุขแบบโลกสวยนะแต่มันคือการอยู่รอด บางทีก็แค่อยากได้นอนดูซีรีส์โง่ๆสักเรื่อง แบบไม่ต้องคิดอะไร การได้กินของอร่อย แบบไม่แคร์แคลอรี่ หรือแม้กระทั่งการได้แค่หายใจทิ้งไปวันๆ โดยไม่ต้องรู้สึกผิด แล้วเข้าใจครับว่าชีวิตบางวันมันหนักจนแทบเดินต่อไม่ไหว แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องเดินไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเดินแบบเตาะแตะ เดินแบบคลาน หรือเดินแบบล้มลุกคลุกคลาน เพราะบางทีเป้าหมายของเราในแต่ละวันมันก็แค่คำว่าอยู่รอดให้ได้ก็พอแล้ว ไม่ต้องมีความสุขเลิศเลอแบบที่ใครๆชอบอวดกันบนโซเชียลหรอก แค่รอดไปได้ก็บุญแล้วจริงไหม ข้อที่ 3 ฉันยังไม่รู้ว่าฝันคืออะไร แต่ก็ยังไม่หยุดหามัน ใครบอกว่าชีวิตมันต้องมี passion ใหญ่ๆวะ ความจริงมันก็ต้องมีนะ เคยรู้สึกไหมครับว่าตัวเองเป็นแกะดำในทุ่ง passion คือรอบตัวมีแต่คนบอกว่าต้องมีฝันใหญ่ๆ ต้องมี passion ต้องออกไปตามหาแรงบันดาลใจ แต่เรานี่สินั่งงงเป็นไก่ตาแตก เพราะบางทีก็ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าฝันคืออะไร แรงบันดาลใจมันอยู่ส่วนไหนของโลก แล้วการที่ฉันยังไม่มีฝันแบบชัดเจนเนี่ย มันผิดด้วยเหรอ สังคมสมัยเนี้ยเหมือนจะบีบให้เราต้องมี passion ที่ยิ่งใหญ่ระดับที่ต้องไปช่วยโลก กอบกู้จักรวาล หรือสร้างสตาร์ทอัพเป็นยูนิคอร์นแต่เอาจริงๆนะครับ ชีวิตคนธรรมดาเดินดินกินข้าวแกงอย่างเราเนี่ย บางทีมันก็ไม่จำเป็นต้องมี passion ที่อลังการงานสร้างขนาดนั้นก็ได้ บางคนแค่อยากตื่นมาแล้วไม่เป็นหนี้ก็ถือเป็น passion ที่ยิ่งใหญ่แล้วนะ แล้วมันจะผิดไหมครับ ถ้าคุณไม่คิดมีฝันที่ชัดเจน แบบที่คนอื่นชอบพูดถึง ไม่เคยอยากเป็นนักบินอวกาศ ไม่เคยอยากเป็นมหาเศรษฐีหมื่นล้าน หรือไม่เคยอยากเป็นศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ แต่อยากใช้ชีวิตไปวันๆแบบส สบายๆไม่ต้องดราม่าเยอะมันผิดตรงไหนวะไม่ผิดโว้ยเพราะบางทีการที่เรายังไม่รู้ว่าฝันคืออะไรมันก็คือการเปิดโอกาสให้เราได้สำรวจความเป็นไปได้อื่นๆในชีวิตต่างหากแทนที่จะวิ่งตามฝันใหญ่บางทีที่ก็จับต้องไม่ได้เราลองมาค้นหาคุณค่าในสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทำได้ทุกวันกันไหมบางทีอาจจะเป็นแค่การได้จิบกาแฟแก้วโปรดในตอนเช้าการได้ฟังเพลงที่ชอบระหว่างเดินทางไปทำงานการได้เล่นกับหมาที่บ้านการได้กินข้าวอร่อยๆสักมื้อสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้แหละครับที่เติมเต็มพลังงานให้เราได้มากกว่าที่คิดและบางทีมันก็คือฝันเล็กๆที่ทำให้เรายังมีแรงหายใจต่อไปได้ในแต่ละวันเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะครับถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้ว่าฝันคืออะไรไม่ต้องกดดันตัวเองว่าต้องมี passion ที่ยิ่งใหญ่แค่คุณยังไม่หยุดหายใจและคุณยังคงมองหาสิ่งดีๆเล็กๆรอบตัวได้ในทุกวันนั่นก็เป็นความฝันที่โคตรจะสำคัญแล้ว ข้อที่ 4 เราไม่ได้ต้องการคำตอบแต่แค่อยากไม่รู้สึกว่างเปล่าเคยไหมครับบางทีคำถามที่โยนทิ้งไว้ในใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตเป้าหมายหรือแม้แต่เรื่องกินข้าวเย็นนี้มันไม่ได้ต้องการคำตอบที่เป๊ะๆชัดเจนตายตัวหรอกบางทีแค่ไม่อยากรู้สึกว่างเปล่าเหมือนเวลาที่เราถามเพื่อนว่ากินอะไรดีทั้งที่ในใจก็ไม่ได้อยากได้ยินคำตอบว่าจะกินอะไรจริงจังขนาดนั้นเหมือนอยากมีเพื่อนคุยหรือแค่อยากให้มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตที่ไม่ใช่ความเงียบงันจริงไหมล่ะมันเป็นความรู้สึกที่คล้ายกับว่าเรากำลังหลงทางแต่ก็ยังเดินอยู่ยังคงก้าวไปข้างหน้าแบบงงๆไม่รู้ทิศรู้ทางบางทีก็ชนโน่นชนนี่ล้มบ้างลุกบ้างแต่ก็ยังไม่หยุดเดินและมันก็มีโอกาสครับที่จะรู้สึกแบบนั้นโลกนี้ไม่ได้มีแค่คนที่มีชีวิตชัดเจนเป๊ะๆมี GPS นำทางที่บอกว่าทุกโค้งทุกเลี้ยวเสมอไปหรอกบางคนก็แค่เดินไปเรื่อยๆรอเจออะไรบางอย่างที่ใช่หรือบางทีก็แค่จะเดินเพื่อจะรู้ว่าอย่างน้อยกูก็ยังเดินอยู่นะในโลกที่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยผู้คนทุกคนเชื่อมโยงกันทางโซเชียลมีเดียผู้คนยิ้มแย้มมีความสุขราวกับไม่มีเรื่องอะไรให้กังวลแต่คุณเคยรู้สึกถึงความเหงาที่กัดกินใจอย่างประหลาดไหมมันไม่ใช่แค่ความเหงาแบบไม่มีใครอยู่ข้างๆนะแต่มันคือความเหงาที่เกิดขึ้นท่ามกลางผู้คนมากมายความเหงาที่เกิดจากการรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจคำถามในชีวิตเราจริงๆไม่มีใครเข้าใจว่าบางทีเราแค่ต้องการใครสักคนมานั่งเงียบๆข้างๆไม่ต้องพูดอะไรหรือแค่รับฟังความว่างเปล่าในใจของเราโดยที่ไม่ต้องพยายามแก้ไขมันนั่นแหละครับคือประเด็นสำคัญการที่เรายอมรับว่าเรายังไม่รู้ว่าคำตอบของคำถามใหญ่ๆในชีวิตคืออะไรหรือแม้กระทั่งการยอมรับว่ากำลังรู้สึกว่างเปล่าหรือหลงทางและนั่นไม่เป็นไรเลยการยอมรับมันคือจุดเริ่มต้นของการปลดปล่อยบางทีก็ได้รับรู้ว่าเราไม่ได้เป็นคนเดียวที่รู้สึกแบบนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เรามีแรงหายใจต่อไปเพราะบางครั้งเราไม่ต้องการคำตอบหรอกเราแค่ไม่อยากรู้สึกอ้างว้างในความไม่รู้ของเราต่างหาก ข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายแล้วนะ มีชีวิตอยู่ไม่ได้หมายความว่าเรากำลังใช้ชีวิต หรือแค่รอดไปวันๆเหมือนซอมบี้ เคยไหมครับที่เราตื่นขึ้นมาทำกิจวัตรเดิมๆ ไปทำงานในที่ที่เราไม่ได้รักสักเท่าไหร่ กลับบ้านมาก็กินข้าว ดูทีวี แล้วก็นอนวนลูปไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่งเราอาจจะเผลอคิดขึ้นมาว่าเฮ้ยเนี่ยเรากำลังมีชีวิตอยู่ หรือแค่รอดไปวันๆวะเนี่ย มันเป็นความต่างเล็กๆที่โคตรจะบาดใจเลยว่าไหมการมีชีวิตอยู่อาจหมายถึงแค่การหายใจไปเรื่อยๆ หัวใจยังเต้น แต่จิตวิญญาณนี่สิ มันอาจจะเหี่ยวแห้งไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ มันเหมือนเรากำลังเล่นบทหนึ่งในละครชีวิต มีทั้งสคริปต์ตายตัว ไม่ได้มีอิสระ ไม่ได้มีสีสันอะไรเลย ในขณะที่การใช้ชีวิตจริงๆ มันคือการที่เราได้มีส่วนร่วมกับทุกโมเมนต์ ได้รู้สึก ได้สัมผัส ได้หัวเราะ ได้ร้องไห้ ได้ลองทำอะไรบ้าๆบอๆที่ไม่เคยทำ หรือแม้กระทั่งได้ล้มเหลวแบบไม่เป็นท่า มันคือความรู้สึกถึงชีวิตอย่างเต็มที่ ไม่ใช่แค่รอให้พรุ่งนี้มาถึง หรือรอให้ถึงวันหยุดยาว ผมเคยได้ยินเสียงสะท้อนนะ จากคนใกล้ตัวหลายคนที่สารภาพว่าตัวเองใช้ชีวิตแบบอัตโนมัติมานานแสนนาน บางคนบอกว่ารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นซอมบี้ที่เดินได้ แต่ไม่มีความรู้สึก ตื่นมาเพราะนาฬิกาปลุก ทำงานเพราะต้องทำ กินข้าวเพราะหิว นอนเพราะง่วง ทุกอย่างมันเป็นไปตามโปรแกรมที่ถูกตั้งไว้ ไม่มีคำว่าความสุขหรือความหมายที่แท้จริงอยู่เลย แล้วชีวิตแบบนั้นมันจะต่างอะไรกับการที่เราแค่รอดไปวันๆล่ะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุณตั้งคำถามกับตัวเองหน่อยครับว่า ถ้าวันนี้คือวันสุดท้ายในชีวิตของคุณจริงๆ คุณใช้มันคุ้มค่าแล้วหรือยัง คุณได้ทำในสิ่งที่อยากทำ ได้พูดในสิ่งที่อยากพูด หรือได้เจอคนที่อยากเจอ ได้หัวเราะอย่างเต็มที่ หรือได้ใช้ชีวิตอย่างที่คุณอยากใช้แล้วหรือยัง หรือว่าคุณแค่ปล่อยให้มันเป็นอีกวันที่ผ่านไปอย่างเลื่อนลอย podcast เนี้ยเราไม่ได้ต้องการให้คุณรู้สึกผิดหรือกดดันตัวเองนะ แต่เราอยากชวนให้คุณหยุดลองคิดสักนิดว่าการมีชีวิตอยู่กับการใช้ชีวิตมันต่างกันแค่ไหน และตอนเนี้ยคุณกำลังทำแบบไหนอยู่ เพราะชีวิตมันสั้นกว่าที่เราคิดเยอะนะครับ อย่าปล่อยให้มันเป็นแค่การรอดไปวันๆเลย แอดก็ต้องบอกตัวเองด้วยนะเรื่องเนี้ย ขอบคุณที่ฟังมาจนจบ สวัสดีครับ